โทษทีโทษทีเล่นไม่เป็นเนี่ยนะไอ้สัส
Countouts and disqualifications will not be a factor in this
ไอ้กล้วยอะไรแบบ
เอ้ยมึง
fatal
ใครเล่นบล็อกวะ
ไม่สอนเล่น ไม่สอนเล่นหรอวะ
four-way with Roman Reigns,
ใครเล่นบล็อกไว้สัตว์
Orton, Brock Lesnar,
ใครเล่นเพื่อนตอนวะ
เอ้ยช่วยกูหน่อยอ้าวมึงจะสอน
and
อ๋อ
ทำไมวะ
สอนเล่นเหรอ
เฮ้ยสอนไหมเนี่
มึงจะสอนทำไม
สอนไหม
ย
สอนทำไม
Drew McIntyre.
โอ
โอ้โห
It's no coincidence why this
ไอ้เหี้ย
้ my god โอ้ยเชี่ยแล้วไงสัตว์
match is called a fatal four-way.
เอ้ยห่วยอะไร
นี่
What a reversal by
ของไงอ่ะ
มันเล่น
Reigns. He returns to the ring.
กูว่ากูตาย วะ
เอาของไงวะนะ
The
เอาของไม่มี
อยากใส่กรรมการว่ะ
DDT!
กูอยากใส่กรรมการว่ะ
เอามันไม่มีของใต้กูรู้แล้วไอ้โอมข้างใต้มันไม่มีของมันไม่มีของข้างใต้มันไม่มีของ
ฮะ เอาเหรอ
Just punched him right in the mouth.
อืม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 
Relentless. Enough already.
โอ้
เออ
อ๋อตรงมึงฉอกกูไม่ใช่
There's some power behind that punch. And he's able to counter.
อะไรล่ะ
Reigns gets out of
ไอ้
อะไร
harm's way.
เหี้ย
ทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไร
And it's reverse pain for
โอ้ my
ไอ้เหี้ยแต่ครับ
that mistake.
god
โอ้ย
เฮ้ย
Suplex.
ไอเจมใจเย็นก่อนดีไว้ที่จะกดโดดงงเฮ้ยใครมันออกวะกลับบ้านเหรอ
น้อย
Going to be
ตัว
น้อย
woozy after that impact.
ควยคือไม่ใช่
ใจเย็น
กูน้อย
แล้วไอสัตว์
I did.
เฮ้ยเอวช่วยกูหน่อย
เออสนุกดีว่ะดูพวกมึงตีกันนะ
Oh, a nasty stop to
อะไรวะอะไร
สนุกดี
finish it off.
วะ เออสนุกเหรอ
เออ
RT กับ
สนุกเหรอมึงสนุกเหรอ
X RT กับ X โอเคโอเค
อ๋อไอเชี่ยเจมอ๋อไอเชี่ยเจมอ๋อกลับมาไม่ทันกลับไม่ทัน
RT กับ X
ๆใจเย็น
ได้
ไอ้สัตว์โดนไอ้
ใจเย็น
ใครโดน
เหี้ย
Uh-oh.
ใครโดนอะไรนี่ไงหัวแตก
Future shock. Good night.
เหี้ย
อุ้ยใครหัวแตกอะเลือดสาดเลย
ไอเจมเจอกัน
กูไงสัตว์โอ้ย
เออ RKO my god
That happened? And a scoop slam.
เออไปกันไป
ห่วยอะไร
โอ้แล้วแกมึงถึงคนไง
ห่วยอะไรสัตว์
Wrapped around the head.
จัดเอ้ยเอามานี่เชี่ยนี่
ห่วยอะไรเออ
แม่ง
Defiant counter to Reigns.
เอาเราไปนี่กูตีที่นี่ก่อน
กระทืบแม่งกระทืบแม่ง
Did you hear
กระทืบกระทืบ
What a
กระทืบแม่งไอ้เหี้ยกระทืบ ไอ้เจมกดไอ้เจมกด RT กด RT แล้วก็กด A เจม
Oh, look at mounting it now.
โอ้โห เชี่ยอะไรวะน่ะ
เออ
เนี่ย
Punches hammering away.
กันนี้ใครวะเนี่ย
Ruthless.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้ที่ผมมันยาวเหมือนกันนี่เชี่ยใครวะ
Striking at
คุยอะไรของมึงวะ
กูเนี่ยไอ้สัตว์
อะไรวะโอ้ย
อะ ไรนักหนา
into the ring now.
อะไรนักหนา
หัวแตก
And the Viper attacking at a critical moment there.
อุ้ย
อืม
Yeah, Brock being faced with adversity here.
อุ้ยโอ้โห โอ้โห
ไอโอม
โอ้ โห
I am feeling a titanic shift
ไอเชี่ย
เฮ้ยเท
Brock right now.
่
ไอ
You're not the only one, Saxton. It's all coming to a head now.
เหี้ย พาจำจำ
เอ้
Oh, man.
ย ไอ้เหี้ยโอมแม่งบล็อกได้นะ
McIntyre counters with power. Both superstars showing great
อ๋อ
แล้วก็ต้อง บอกด้วยกันดิเพื่อนคุยพร้อม
awareness of their opponent's repertoire. Ooh.
อ๋อ
จับ
โอ้ my
อืม
ไอ้เหี้ยวะ
god
เฮ้ยไอ้เหี้ยจะไปฮักกูเหรอจะไปฮัก
อืม อืมเยี่ยม
Fall away slam.
เชี่ย
Makes.
ไอ้เหี้ยนี่แม่งป่วนไอ้ สัตว์
Does he have him here?
ไอ้เจมส์ ไอ้เจมส์มันต้องช่วยกูไอ้เชี่ย
Double axe
ไอ้กูกด
แม่ง
handle.
เผลอปล่อย
เลือด
ไอ้เหี้ยนี่เสือกเหรอ
ใจเย็นดิเฮ้ย
For the victory here.
เสือก
เอาไอ้เจ๊เจ๊เจ๊
เออไอ้เจมส์กดเร็วๆเจมส์กดเร็วๆเออ
ไปแล้ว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 ไป
หลอกเล่นหลอกเล่น
แล้ว
อยากเล่น
เอ้ยไม่หลอกแล้วนะไม่หลอกอ๋อเลยกู
And that'll be a rope break right there.
เชื่อกูเชื่อ วายมันกันไม่ใช่เหรอวะ
โอ้
ตบปากแตก
Uh-oh, forearm
อีโดนนะ
off the ring.
เฮ้ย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 
The guillotine is in.
ไม่ใช่แล้วเอ้ยช่วยกันก่อนช่วยกันก่อน
Valiant effort, but
เอ้ยไม่
เฮ้ยแพ้ว่ะ ใครชนะวะโรมันเลน
And he wins the fatal four-way.
ไอ้เหี้ยโดดไม่ทันเนี่ย
What the fuck กูเตะแล้วมันยังจับอยู่เลย
น็อกมึงก็น็อกเลยเหรอเฮ้ย
Here is your winner, Rose. Trying to prevail in what is sure to be a chaotic
โอ้
กูรอไอ้ที่นี่ก่อนเลย
extreme rules match. You're
ยเฮียกูว่ามันโกรธกูละอะไรคิดเราทำอะไรอ่ะ
the bullseye.
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงทำอะไรวะ
Gets out and he has all the time he wants.
ถึงต้องพุ่งเลยเหรอเฮ้ย
ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน
Outside of the ring now. What's the plan here?
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ไอ้หนุ่มเพื่อนใจเย็นก่อน
Oh, cheap shot right above the eye.
ใจเย็นก่อน
Chop block. Brilliant. Right to the back of the knee. With the
โอ้เฮีย
โอ้หลับยาว
lariat.
เลมัน
ไป
ต่อย
ตัวใหญ่ขึ้นปะวะ
จอห์นซีน่า
Ooh.
จอห์นซีน่าหรอ
อุ้ย
จอห์น
And Cena with the wherewithal to counter.
ทำอะไรมึงทำอะไรเนี่ย อุ้ยหัวแตก
Bruising attack to the stomach. Great job refocusing to reverse that.
เฮ้ย อืม
อื้อหือ
เอาโอ้
Is there something to
อืม
เฮียละเอา
focus on when preparing for this career-altering match?
เออ
Is it enough? Oh, come on. What is he thinking? You had him down where you
มุก
เนี่ย
wanted it.
กะจับกดเลยอ่ะนะ
Quick thinking pays off.
ว่ามึงแลกมากับกูหลายรอบเหลือเกินนะมึงอะ
Lariat.
หลายรอบเหลือเกิน
Had Michaels scouted there.
หลายรอบเหลือ หลายรอบเหลือเก
ใจเย็นิใจ
นหลายรอบ เหลือเกิน
Rey moves out of trouble.
อ้าวตันว่ะตันก็ทำอะไรไม่ได้ดิอย่าง เงี้ย
Look at the well-placed
ตันก็ทำอะไรไม่ได้
เอา
elbow right
ตันก็ทำอะไรไม่ได้
โอ้โห
on the
แช่สินตันทำอะไรไม่ได้แช่สิน
Uh-oh. Jawbreaker! Call the dentist.
มึงเป็นคนแก่เฮ้ย
Really laying it in. Oh, right on point.
โอ้ย ไอ้เหี้ยเข้าหน้า
แล้วกูหาของไม่ได้วะ
บึน
วู้ฮู้
And there's Rey Mysterio.
เฮ้ยเฮ้ยผิวจัด
เฮ้ยทำไงวะโอ้โห
Beautiful takedown by Mysterio.
ผิวจัดผิวจัด
คนแก่มานี่ดิ
He's got his hands on a bat. One home run
ไอ้ใจ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อน
swing could end this match.
มึงโดดมายัง
เฮ้ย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 
โดดอย่างไอ้ติดวิ่งหนี
He steps foot in the ring again.
เฮ้ยมึงก็ใจเย็นดิเฮ้ย
เฮ้ยแต่เย็นดีเฮ้ยเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Fancy here.
นี่อะ
ไอ้ที่นี่คนแก่
ก็ดี
อะไร
กูวันนี้คนแก่กูวันนี้ คนแก่กู
AJ Styles caught a bit off guard there.
เราไปนอน
โอ้ยเช
อะไร
Jawbreaker.
เลแม่งเอาว่ะ
จอนะ
Call the dentist.
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเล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 ข้างเลข้างไอ้เลข้างเฮ้ย
เออ
ห้ามแม่งก่อนห้ามแม่งก่อน เชเลมข้างเหรอวะเอา
Taking it outside the ring now.
อ๋อไม้เฮ้ยใจเย็นกูงงระบบอยู่เลยเฮียไอ้ที่นี่ใครเนี่ยนอนข้างล่างเนี่ย
กูเนี่ยไอ้สัตว์
คุยอะไรอ่ะ
And he'll leave the ring for this next
เอา
อาทีอาบี
stretch.
เอา
Gets inside the ring.
เชเลแม่งผิวว่ะ
Jawbreaker.
โอ้ยโดน หลัง
Vicious right forearm.
มึงอย่าหลังดิมึงอย่าหลังดิ
ไอเลเหรอไอเล ไอเลอ่ะ
โอ้ยเล
Like I always say,
เนี่ย
มึงเก่ง เกินเลมึงเก่ง
he who has the sledgehammer has the last
เกิน
ไอ้เหี้ยนี่ไป
laugh.
มึงอย่าล้มดิไอ้เหี้ย
เอาค้อนมาจากไหนเนี่ยไอ้สัตว์
Disturbing impact.
ไอ้กวายที่นี่มันผิดกฎไร้สัตว์มันผิดกฎ
Oh, the sledgehammer connects.
แล้วผิดกฎแล้ว
That'll scramble your insides. And these attacks are spelling nothing but trouble.
ให้กูวิ่งใส่มึงอีกรอบไหม เอ้าเชียเลย
เออมันจะจับหลัง
Will it be? And for some reason, he stops the count.
จับกู อย่างเดียว เฮ้ยมึงอะไรของ
Oh, what a clubbing blow.
มึงเฮ้ยจาติน่าเฮ้ย
Vicious, downright savage club right there.
อ๋ อ
There goes Cena into a rough landing.
โอ้
จอห์นแซนต้ากู อะไรอะไรของมึง
โอ้ย โอ้ย
โอ้เฮียโคตรสวยเลย
อะไร
DDT by Mysterio.
อ่ะอุ้ยเฮียแหละ
มึงอย่าเยอะเจ
ลงไงวะเนี่ย
นนี่เจมอย่าเยอะกูมองเฮียอะไรไม่เห็น
Saw that one coming.
ไปไป
เลยสัตว์เอ้
Oh, that'll leave a mark.
ย
โอ้
กด วายแล้วนะ
High knee right between the shoulders.
โหมันดีมันกดผิด
โอ้ my god
โอ้โห
John Cena.
แอร์ได้จูดอาจารย์เมนไอ้เหี้ยใช่ไหม
หัวแตก
That's gotta be it.
one โอ้
โอ้ยหลังกู
attitude adjustment oh my เออ
มาแล้วเจอกัน เอาไอ้เหี้ยมาพูดแต่
Going up top.
พูดแต่ที่จูดอาจารย์เป็นกูเลยไม่ใช่เหรอ
กูหลบตามไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ยเจมส์แอนเธอโดนไอ้เหี้ยเจมส์
Oh, straight to the
เอา
An absolutely terrible land punch
เดือดไม่โดนวะ
มึงหันทาง
right in the
อ๋อ
ไหนก่อน
head.
โอ
Nice running crossbody.
้
เอ้ย
อะไร
มึงเอา
Finds the mark.
อะไรเฮ้ยมึงก็อะไรกับกูนักหนาวะ
ไอ้เจ๊จับดิ
Got him set up in the corner of the ring.
เอ้า
อ๋อ
Clothesline in the corner.
ไอ้เหี้ยเจมมันกระโดดท่าไอ้เหี้ยอะไรของมันวะ
ลงไปดอนอีกแล้วสัตว์
เอ้ยไอโอมใจเย็นดิอะไรจอห์นซีน่ากูขอจอห์น
Oh!
หนีกูหนี
ซีน่าที
กูหนีอยู่
โอ้โทษโทษโทษ
Cena stays off the attack.
ขอสักทีดิเฮ้ย
Headed to the top now.
อ๋อตันอีกแล้วโอ้ my god
Up.
เมื่อตัน
โอ้ย
Wow! Cross body! AJ in motion towards the top.
เอาวะเอาวะ
เอเจ
ตีรัวๆเลยเฮ้ย
เชื่อเจเจฆ่าคนแล้วนะล่ะ
From the top.
โอ
The
้
lowdown.
ย
Attempting high-risk move after high-risk move at a breakneck pace.
ไปสตาร์ฟ็อกสแตน เลย
ไอ้เหี้ยมึงทำเพื่อนกูเยอะไปแล้วไอ้สัตว์
โดด
ดอกแล้ว
Clothesline to the back of the neck.
อะไรของมึงเนี่ยไอ้เชี่ย มาเป็นฮีโร่จมยังหมา
มึงขึ้นมาอย่างหลอนมึงก็ล้มอ่ะนะ
He'll take things into the ring.
โอ้ แม่งสแนปซูเพกอีกแล้ว
อะไรของมึงเนี่ยคุยไกลตีน
Sharp reversal stopping Mysterio.
แต่บล็อก เคาน์เตอร์เหรอ
เฮ้ยศิล What the heck
Some power bomb.
เลยครับ ไอ้เหี้ยกูงง ระบบมันไม่เหล็กไอ้เหี้ยโดนตายแคสไอ้เหี้ย
Think we're gonna see it.
โอ้โห
Ooh, what a punch. That's how you stop your opponent.
เฮ้ยไอ้เจ๊ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เจมส์
Reversal, can they go?
อะไรวะ
โอ้โห
Super kick!
คอมมิชชั่นมิว สิก
Taken down with his own
โอ้ย
เช็คว่าเอเจข้างไรเฮียไปดู
move. Amazing.
เจ๋งสัก
แม่งดิ
Back,
เฮ้ยเอเจมึงข้างเกินอ้าว
อ๋อไอ้เจ๊คนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ๊
dropping the elbow.
โอ้ยโอ้โห
เออ
จับแม่ง
เอ้ยอะไรจุดเอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god โอ้ my god กูจบแล้ว
On AJ Styles. Uh-oh, he's got him set up here.
เหี้ย
เชียร์เอ้ยเซน
Oh, no, no.
โอ
เออ
โอ้ยหักคอ
้
Devastating kick.
ใจเย็นไอ้เจ๊ใจเย็น
เชียร์เราอย่าเพิ่งแต่ว่าเฮ้ย
Very soon.
เอาอะหลับ
And Cena's able.
คุยอะไรๆสัตว์ลงไป
Hey!
เรื่องอะไร
เอ้
Much
อะ
ย
brutality with that move tonight. Two.
เย้โอ้ my god
And exhausting Victory. But a time.
กูไม่อยากเล่นตังคือ
Yeah, but Saxton, I have a feeling the hard part's just beginning.
ตรงมุมว่ะ เฮ
เนี่ย
เจ๊ใจเย็น
้ย ไอ้กูสาไว้ใจมึงด้วย
ไอ้เจ๊
โอม
So much damage inflicted.
ไว้ใจมึงกระจายได้
Are these superstars even
เวทใส่กู
โดนฆ่า
aware of the peril they're in?
ว่ะ
I think they have blinders
ไม่เลียเฮ้ยมันไม่ล่วงวะ
อย่าอย่าอย่ากูไม่ล่วงเลย
I don't think they're completely aware of their surroundings.
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
They just have... Oh my God, no.
เอากูรู้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจมตกอีกรอบ
ไอ้เหี้ยเจ๊ไม่
My God.
เซบ่อยจังวะ
Ladies and gentlemen,
อะไร
got him where he wants.
โอ้ย
Down
นะ
โอ้ยน้อยเจ๊
through the Oh, man, this is hard to watch.
โอ้ยเหี้ย เจมล่วงอีกแล้ว
Oh my God, he took a massive plunge and back on Truth.
สามรอบแล้วนะไอ้เหี้ย เฉย อยู่เฉย
โอ้ยนอนยาวยัดเข้
โอ้
ทำที่อะไรเพื่อนกูทำที่อะไรเพื่อนกู
ย ไอ้เหี้ยเจ
บูด็อกไปก่อนป่า
Uh-oh.
แม่
ตันว่ะตันว่ะไอ้ที่นี่ตันว่ะไอ้ที่นี่ตันว่ะ
เฮ้ยไอ้ดิ มาเพื่อน
อะไร
เหี้ย
He's got the answer for that one.
มึงอีกตัวมึงอ่ะ
โอ้ยเชี่ยเลยไม่เอาว่ะสัตว์
ไอ้เลวไอ้เหี้ยอมไปไหนมึงขึ้นมานี่
กูหลับกูหลับ
Ooh.
โอ้ยเอา
ตัวผิดคนละ
เอา
Elbow
อะไร
เอาแล้ว
Piercing. From the top.
โอ้โห
Catches nothing but air.
ไอ้เหี้ย
กูโดนอีก แล้ว
Getting set up for something in the corner.
อุ้ยไม้จะหักหรือไม่ไม้จะหักหรือไม่
ไม่หักก็ไม่หักไอ้สัตว์
จังหวะนี้
Out.
โอ้
นี่
Through
หักอะไร
the table.
ไม่ถ้ามันเป็นในเพย์สองอะมันบั๊กเยอะนะเว้ยแบบโตแม่ง
และ
Oh, what a kick.
เหนื่อยจัด
อะไร
Rey moves out of trouble.
รู้แต่
ขอสักที
อ๋อเดี๋ยวมันจะเหลี่ยมกูมันจะ
ไอ้สัตว์เอาอยู่นี่ดิ
Breaker. That could cause long-term damage.
ไอ้เหี้ยโอ้
โอ้
Nakamura gets the count.
สุดท้ายอีกแล้วกู
He returns to the ring. Getting air with that blow.
ไอ้เสียอะไร
ไอ้นี่กำลังจะน็อก
ไอ้จับ
ไอ้นี่กำลังจะน็อก โอ้ย
Truth caught by surprise.
ขอสักทีโอ้
โอ้
ไอ้โอมใจเย็นโอมใจเย็นโอม ใจเย็นโอมใจเย็น
Here's Truth sent hard to the
โหไอ้เหี้ยกู
ซ้าย
outside.
ไม่เย็นละ
ขาว
Running Bulldog. This could be it.
ขอแล้วกันนะเพื่อนนะ
ไอ้เจมไอ้เจมไอ้เจมคนดิเจม
เจม เจม โอ้ย
I thought for sure he was done.
มึงรีบชิ่งออกมา ดิเชี่ย
Gets inside the ring.
อุ้ยโอ้โห
จอเบ
He's turning the tables.
โดน
เกอร์
ที่กูเหนื่อยว่ะไอ้สัตว์
จอเบเกอร์เต็มไปแม่ง
Maybe a figment of your imagination, but little Jimmy
อุ้ยเชี่ยกูโดนแล้ว
ไอ้เชี่ยมันจะไอ้เจมส์ระวังตัวไอ้เจมส์มันจะเอามึง
hurt.
โอ้ยหลังหัก
ใส่ไปหรอก
โอ้โคตรสวยแล้ว
หายละ
Kick.
ตัวแล้ว ตัวแล้ว
He may get the 3 count right here.
จบ
This is it.
ไอ้โอ
จบ
โอ โอ้
โหมันโดนเยอะจัดอ่ะ
โห
Career-changing win
ไม่ขึ้นอ่ะ
inside Hell in a Cell.
กดยังไงกดยิกแล้วว่าโอ้โห
ไอ้ยังเป็นหนอกหมดอ่ะแม่งแบบแม่งกิ๊กลง
มันโดน
เวทีหมดอ่ะอย่าได้นะ
Here is your winner.
And now, this world shall know J. Almighty Push!